สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้ครับมีรถมาชี้เป้า รถ7ที่นั่งให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ กันว่ารถ PPV เนาะรถ7ที่นั่งนะครับของ Chevrolet Zafira นะครับ ราคาสบายกระเป๋ามาให้เพื่อนๆได้ชมเบิ่งกันนะครับ เอาสนใจตามเบิ่งเลยครับผม นี่ครับด้านหน้าฝั่งซ้ายมือนะครับ นี่ลักษณะรูปลักษณ์แบบนี้ แบบตามสภาพกันเลยครับ รถคันนี้เป็นรถจอดโดนจอดนานนะครับ นี่ ฝากระโปรงสีสันอยากซีดนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเฮาบ่สนใจจักหน่อยนี่บ่มีปัญหาครับ เพราะว่าสภาพก็ พอใส่ครับโดยรวมแล้วครับกับราคาที่แสนสบายกระเป๋า นี่เดี๋ยวผมพาเบิ่งด้านข้างซะก่อนสำหรับล้อยางครับลมเต็มๆล้อหน้าเป็นแบบดิสเบรกนะครับล้อหน้านะครับ เอานี่ชมเบิ่งภายนอกซะก่อน สำหรับหลบฝน ห้ามห้องขี่รถดีก็ขี่มอไซค์นะครับล้อหลังนี่ก็เป็นดิสเบรกโอ้รถคันนี้เป็นรถดิสเบรกทั้ง4คันนะครับ ล้อหลังเป็นดีดนะครับเพราะเป็นดำนะครับผมนี่สวยๆเลย เอาโดยร่วมภาพสีสันก็โอเคครับด้านหลังนี่เต็มๆเลยครับยังบ่ทันได้มีรอยเฉี่ยวรอยชน รอยเถือกเอียงมา ครับ ไฟท้ายไฟเทยนี่ใสแจ๋วครับ ฟังทางขวามือนี่ก็เต็มๆนะครับเพื่อนๆครับฟังทางขวามือเต็มๆเลย อันนี้เพื่อนๆเบิ่งกันสักวันชมกันใกล้ๆสำหรับรถราคาประหยัดประหยัด ราคาบ่แพง เป็นรถ7ที่นั่งนะครับเป็นรถครอบครัวครับเป็นตัวนี้จะเป็นตัวดิสเบรกทั้ง4ล้อครับ น่าใส่ครับเพื่อนๆนะสนใจก็ ชมเบิ่งต่อเรื่อยๆครับด้านหลังคาบ่รั่วนะครับกระจกเดิมๆบ่มีรอยแตกนะครับ หลังคานี่ก็สวยๆเลยครับบ่หัว ฝนตกฝนน่องฝนหน้ามื้อนี้ล่มเริ่มมื้อนี้บ่ได้กินครับสบายนั่งในรถในล่าได้สบายเลย เอาเบิ่งภายในครับผม ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่ เกียร์ออโต้แล้วก็มี ระบบพวงมาลัย power จากโรงงานครับกระจกขึ้นลงทั้ง4บานด้วยไฟฟ้าด้านคนขับเป็นออโต้ คอนโซลหน้าครับสวยๆเดิมๆครับบ่มีรอยแตก คอนโซลหน้านะครับ นี่ส่วนเบาะเป็นเบาะผ้าครับดูแลรักษาง่ายอาจจะมีรอยขาด ตามอายุใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าครับ นี่พวงมาลัยมีรอยแตกตรงที่เป็นไอเนี่ยนะครับมอง เนี่ยตรงพวงมาลัยนี่จะมีรอยแตกนิดนึง สภาพโดยรวมแล้วก็ พอใส่ครับผม มีแอร์บนให้พร้อมครับ นี่ครับเดี๋ยวเบื้องด้านหลังครับ เพื่อนๆเบื้องด้านหลังครับ เบื้องด้านหลังก่อน โอ้โห นี่ด้านหลังครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นโล่ง4 บานครับ เบาะนั่งครับนี่พับลงได้ครับ นี่เป็นรถ7ที่นั่งเพิ่นว่า ครับ สำหรับ Chevrolet Zafira เบาะทำความสะอาดได้สบาย เอาราคานี่คันเพื่อนๆได้ยินสิฮ้องว้าวกันเลยครับเพราะว่าราคาคันนี้ค่าโตเพิ่นเปิดอยู่ที่ 30,000 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆนี่ 30,000 บาทครับ สำหรับค่าตัวนะครับ นี่เอา ฝาท้ายสวยๆเปิดออกครับนี่ มีโชคให้เบิ่งพร้อม สวยงามครับ น่าใส่ เอาสนใจรายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรด้านล่างเลย ครับ นี่ขายกันราคาบ่แพงสนใจอยากเอาไปไว้ใส่ติดเฮือนติดบ้านไว้ไปเลาะน้ำให้น้ำหน้า ไปถ้าแก้หญ้าให้งัวให้ควายครับฝนตกบ่ตกบ่ห่ำ ฝนตกมาเท่าใดก็ได้ห่มแดดก็มีเวลาร้อนๆเข้าในรถเย็นสบายมีแอร์พร้อมเนี่ย เอาว่าแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ